ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการรีวิว <laughs> อีเวนต์ใหม่นะครับ อีโวเคธี่ โอ้โห มีตัวละครนะครับผมก็คือเอาเคที่มาย้อมแมวนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นแบบเปลี่ยนจากซาตานเป็นนางฟ้า โอ้โห คือแบบ แม่งทรงเดียวกับมโนราเลยอะหน้าตามันแบบคล้ายๆกันเลยนะครับผม มา เราไปดู skill ของ อีโวเคธี่ กันก่อนนะครับ อีโวเคธี่ นะครับ เมื่อก่อสร้างมีโอกาส 85% นะครับ ใช้เอฟเฟกต์โลกมืดนะครับ ใน1พื้นที่ ติดกันหน้าหลังด้วยนะครับ รวมถึงพื้นที่ช่องดังกล่าวนะครับ แล้วก็ใน turn ของฉันเมื่อตกไปยัง landmark ของตัวเองมีโอกาส 65% ใช้เอฟเฟกต์โลกมืดนะครับ ในพื้นที่ดังกล่าว เมื่อตกไปยัง landmark ของตัวเองมีโอกาส 75% ใช้เอฟเฟกต์เลือดไหลนะครับ กับฝ่ายตรงข้ามเป็นเวลา2 turn เนี่ยคือ skill แม่งเหมือน Dark เคที่เลยมันคือ Dark เคที่ต่างกันที่มี skill เอฟเฟกต์นะครับ ก็คือเป็นเอฟเฟกต์เลือดไหลนะครับ หา skill ง่ายๆนะครับ เป็น skill เหมือนของยุนลังก็คือจะมีตัวเอฟเฟกต์นะครับเลือดไหลขึ้น แล้วก็มีการขโมย marble ก็คือเป็นการขโมย marble นั่นเองนะครับ แล้วก็ อีก skill หนึ่งเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark มีโอกาส 30% นะครับ เอฟเฟกต์ที่ถูกปลุกก็คือจะแปลงร่างนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่แสดงผลก็เติบโตบวก 30% แล้วก็เมื่อตกไปยัง landmark มีโอกาส 85% สร้างร่างเงานะครับ แล้วก็เมื่อตกไปยังร่างเงา มีโอกาส 80% เรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับผม buff นะครับ buff ก็คือของเคที่นะครับ ของ Evo เคที่เมื่อตกไปยังพื้นที่ของเรานะครับ ค่าผ่านทางแพงขึ้น 2 เท่า 100% นะครับ แล้วก็มีโอกาส 55% เลือกย้ายไปยังพื้นที่ของเราที่ต้องการนะครับ เมื่อตกไปยังพื้นที่ของฉันมีโอกาส 50% ชาร์จโล่ โอ้โห โอเคเลย อันนี้ก็เป็นรองเท้า บอลทองโล่นะครับ แล้วก็ buff skill เมื่อได้รับ land อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ buff ของ Dark เคที่ก็คือเป็นตัวเดิม แล้วก็มีตัวกลับมาให้หาก็จะเป็นตำนานดุนรังนะครับ อีโวดุนรัง แล้วก็มีควีนสกาเลตนะครับ ปิดเคที่นะครับ ปิด อีโวเคที่รับ 200 นะครับ ปิด อีโวยุนลังรับ 200 นะ โอเค หายังไงนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราจะเอาตัว อีโวเคที่นะครับ เราต้องใช้ปีกของ อีโวเคที่ 6 ชิ้นนะครับ อีโวยุนลังก็ใช้ 6 ชิ้นเหมือนกันนะครับ Dark เคที่ใช้ 5 นะครับ โอ้ ถ้าเกิดว่าใครที่จะเอา Dark เคที่นะ ก็เอาตัว อีโวเคที่ไปเลยนะครับ Queen Scarlet นะครับ ใช้ 4 ชิ้น ส่วนปีกของ Evo เคที่เนี่ยเราต้องใช้ เสื้อนะครับผมกางเกงแล้วก็ตัวที่คาดผมนะครับผมใช้ทั้งหมดอย่างละ2ชิ้นนะครับก็ใช้ทั้งหมด12ชุดนั่นเองนะครับแล้วก็มีพิเศษถ้าเกิดว่าใครที่มี Dark เคที่อยู่แล้วนะครับก็มากดรับปีกของ Evo เคที่ได้เลยฟรี1ชิ้น กดแรกไปเลยนะครับผมตัวละครจะไม่หายไปนะครับอ่ะ แล้วก็อ่ะโอ้ แพ็คเอามาขายอีกแล้วนะครับผมก็เป็นยุนลังกับ costume ยุนลังนะครับอีเวนต์พิเศษ login อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอีเวนต์การเล่นก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม นะ โอเค มาในรูปแบบของ Mega Jackpot นะครับผมก็มา Mega Jackpot นั่นแหละไม่มีอะไรมากก็สุ่มทุกๆสุ่ม Mega ทุกๆ40 ครั้งจะได้รับแพ็คเอามาสุ่มกันนะครับผมก็คือสุ่มทุกๆ 1,000 เพชรใช่ไหม ไม่ใช่ 1,000 ดิ 2,000 มา ทุกๆ 2,000 นะครับอ่ะขอเข้าไปดูอัตราการสุ่มก่อนนะครับสุ่มแบบ Mega Jackpot ไปเลยละกันนะครับอ่ะ Evo เคที่ออก 0.005 นะครับปีกออก 0.5 นะครับออกมากกว่ากัน 10 เท่านะครับเสื้อของ Evo ออก 15% นะครับกางเกงออก 15 นะครับประดับผมออกยากสุดออก 5% นะครับการรวมแบบ fix นะครับเสื้อกางเกงนะครับหรือว่าที่คาดผมนะครับจะสุ่มรับมี Evo เคที่บารอนลูน่าจอยโกลเด้นคาเรนนะครับดาร์กไดออนไวนาเดียเยสไวนาเดียออกมาให้หาด้วยนะครับ 0.3% นะครับแม่มดจิ้งจอกขาวเอามาทำไมเฮ้ย Evo อัสลันกับ Evo ไดออนนี่น่าสนนะครับผมก็มีโอกาสรวมได้เหมือนกันนะครับมา โอเคไหนเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับอ่ะขอไปเปิดของฟรีกันก่อนนะครับดูทีว่าอันนี้มีไหม อันนี้อ่ะฮึบ โอเคเสื้อนะครับ รู้สึกเสื้อกับกางเกงไอเสื้อเสื้อกับกางเกงน่าจะออกง่ายนะครับ ที่คาดผมมาออกยากสุดนะครับมา 20,000 50,000โอ้โหปีก ชุดการ์ดพรีเมียม ชุดการ์ดพรีเมียมก็มา10เพชรคุ้มนะครับอ่ะกูกด10เพชรไปอีกนะ โอ้จี้เครื่องรางโอเคคุ้มนะฮะ ปีกของ EVO โอ้โหมันออกโอ้โหดูดิออกเนี่ยแหม จะขวาหน่อยก็ไม่ได้นะ มันก็มาอย่างนั้นแหละครับมันสุ่มไม่ได้หรอกนะเอาจริง เพราะโอกาสออกมัน 0.001% นะครับโอกาสออกน้อยมากนะ ฮึบ ทอง 10,000 ทอง 10,000 โอ้โห อีโวเคที่ 30,000 นะฮะ สังเกตดูที่เปิดมานี่ยังไม่มีที่คาดผมออกเลยอ่ะกางเกงโผล่มาแล้วนะครับมา ขอไปส่งกุญแจในบ้านก่อนฮึบ เอาละ โอ้ตอนนี้บ้านว่าง2ที่นะครับใครอยากจะเข้าก็เข้ามานะครับบ้าน double 8นะฮะ กดมีแค่100แจแค่นั้นนะครับผมมา ฮึบ ตอนนี้นี่มีอะไรเท่าไหร่ ฮึบ โอเคมีเดี๋ยวขอไปอัปเกรดก่อนนะครับคือเดี๋ยวเอามาลองรวมดูว่ามันจะได้อะไรนะฮะ มาก็รวมเล่นคู่เดียวนะครับก็ได้คู่เดียวก็รวมคู่เดียวนั่นแหละ นะอันนี้มันอัปเกรดนี่หว่า รวมนะครับ เนี่ยครับก็มีโอกาสได้ Evo เคที่นะครับ Evo Aslan Evo Dion นะครับ Dark Dion ไวนาเดียแมมมดจิ้งจอกขาวนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับล่างๆนี่คืออื่นๆนะครับโอกาสออกแม่งก็อื่นๆแน่นอนนะครับมา เอ้ยจอยมาเลย ออกมาให้เห็นเลยนะครับก็จริงๆนะถ้าเกิดว่าใครที่จะหานะครับ อีโวเคที่เนี่ยก็ไม่ได้เชิงว่ามันไม่โหดนะครับจริงๆผมว่ามันก็เป็นตัวละครหนึ่งที่อาจจะโหดนะครับก็จะค่อนข้างโหดเลยนะครับถ้าเทียบกับอีโวจุนลังก็พอกันทั้งคู่นะครับเพราะถ้าเกิดว่าอีโวเคที่เนี่ยมันโหดเฉพาะตอนแปลงร่างนะครับคือถ้ามันต้องรอให้ฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คเยอะๆนะครับตัวอีโวเคที่เนี่ยมันถึงจะโหดนะครับแต่ว่ายุนลังเนี่ย ฆ่าได้ดีกว่าถ้าให้เลือก2ตัวนะครับผมว่าเป็นผมจะเลือกยุนลังนะครับแต่ว่าอีโวเคที่เนี่ยอย่างที่บอกครับมันมี skill โลกมืดนะครับซึ่งเงื่อนไขการใช้โลกมืดนะครับมันค่อนข้างโหดเพราะว่าเวลาฝ่ายตรงข้ามมาตกนะครับถ้าเกิดว่ากรณีที่เราแปลงร่างอยู่นะครับฝ่ายตรงข้ามไปตกยังพื้นที่โลกมืดเนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะบังคับหยุดทอยทันทีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโลกมืดธรรมดาที่เรายังไม่ได้แปลงร่างนะครับผมก็คือฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับ จริงๆก็ถือว่าโหดนะผมถือว่าโหดนะครับผมนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งควีนสกาเลตตัวนี้ก็น่าเล่นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่หาไม่ถึงเคที่นะครับ ตัวควีนสกาเลตเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นเพราะว่าตัวนี้เนี่ยทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามแล้วเปลี่ยนเป็นหุ่นไล่กาด้วยนะครับใส่คู่กับหมวกป้องกันเนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะครับ โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเฟซหรือว่ากลุ่มไลน์ของเทพเกมอวยก็เข้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้า